และขณะนี้นะครับขบวนเจ้าบ่าวนะครับก็เดินทางมาฮอดโค้งแล้วฮอดโค้งแล้ว มาว่าที่เขาไม่ได้ไงเด้อบ่า ไม่เขาเด้อบ่า
เขาได้เลยยังไม่
ก่อนสิเขาคงเฮี้ยนนี่บ่ได้เด้อบัดนี่บ่ได้เด้ นางฟ้านางเทพพยดาได้ยังนี่ ไปยังไงมายังไงมาอยู่ไสมา ไปทางพูดแหม เอาแก้ทางเจ้าบ่าวนี่แหม ไปยังไงมายังไงเนาะเขาพอคือมากหนาไล่ตาแบบนี้ฮอด ท่านนี่ฮอด กล้วยอ้อยซอยปีมาไปยังไงมายังไงเนาะนี่
โอ้ยเจ้าพ่อ ครับผมโอ้ยเจ้าพ่อเอ้ยว่าสิมาเป็นเขยบ้านนี้ละทางนี้สิลาปลอเลยเฮ็ดจังไดเนาะ
กันว่าสิมาสามารถแปลง ได้อย่างมานำแน่
ก็มีเราไหไก่โต มีขันหมากลากไม้สนมเสนามาหมดที่ตะพรพันคามาใส่ มาเงินไก่ทองแต่เอาโลกกล้วยอ้อยซอยปีมาหมดเลยครับครบ
ว่าไงมีแต่ของข้าของคุณ
แม่นครับ
มีแต่ของดีๆบ่หลายใหญ่ฮะเขาจะสั่งเอาแนวมาเรียกแต่แนว
แม่นครับผม เอามาเลย
ได้โย
เอาแกเอ้ยคนละซอง แจกมาเลยครับ เขาในว่าแก ซองเขาเด้ ว่าเขาได้ซองที่ว่าผมว่าให้ว่าเขาว่าสั้น เอายังไง เยี่ยมมากครับเจ้าบ่าวเยี่ยมมาดูด่านนี้ครับด่านนี้พิเศษหน่อยนะให้สอง ให้คนละสองเลยขอบคุณมากเจ้าบ่าวผ่านได้หรือยัง ผ่านได้
หอยออกนา